สบายดีและสวัสดีจ้า วันนี้นะคะทุกคน น้องตุ๊กก็จะพาทุกคนมาเก็บส้มในสวนของคนอื่น <laughs> ไปกิน ก็คือเฮาจะมาเอาหมากมีเนาะทุกคน เอาไปจ้ำแจ่วเกลือ แป้งนัว ตำแจ่วขิงกิน โอ้ย มันแบบเป็นอะไรที่ ก็กลับมาจากโฮงเฮียนนะทุกคน แล้วมาแวะเบิ่งแม่จัน แม่จันยังเจ็บท้องอยู่ มาแวะเบิ่งอาการแม่จันนั่นแหละ แล้วก็คือแบบเฮาอยากกินส้มแฮงนะทุกคน เฮาก็เลยสิมาเก็บหมากมี แล้วกะเอามะขาม แล้วกะไปกินส้ม แต่ว่าก็สิเอามากินอยู่ในบ้านพู้นแหละ เดี๋ยวเฮามาเอาหมากส้มอยู่เฮือนเพิ่นกันเลย <laughs> น้องๆ หนูๆ อย่าเลียนตามก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวหาหมากส้มก่อนว่าจะมีไหม น้องตุ๊กเก็บมาได้ส่ำนี้ทุกคน แล้วเฮาก็สิพอแล้วเนาะ แพม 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 ท้องฟ้าก็บดมากเลย อุ้ย เบิ่งการใส่เสื้อ บ่ฮู้ว่ามันคือเสื้ออีหยัง มันเลิศมาก นี่ แทมแทม แม่นบ่แบบนี้
มีผ่านมันเป็นอันนี้แหละ มันเป็นห้ำบ่งาม
ตอนนี้สมมุติว่าจะตำให้มันแมงขาวออกฟากอยู่ได้ บ่ได้แล บ่ได้กำ
เอาตำ เอาจ้ำแจ่ว ตำแจ่วขิง
เผ็ดๆ แจ่วขิง
แม่น จ้ำแจ่วขิงแซ่บ ทุกคน ตอนนี้น้องตุ๊กหาวิธีแก้โกโปรไม่ได้เลยทุกคน มันเป็นคือของเอื้อยอู ตอนที่โกโปรมัน โอ้ย เสียงฟด ก็คือเป็นคือตอนโกโปรของเอื้อยอูหั้นแหละทุกคน ก็คือมันดับๆ เปิดๆ แล้วก็ค้าง แล้วก็แบบมันถ่ายบ่ได้ ตายแล้ว ทุกคนดู เป็นแบบนี้ไหมทุกคน ว่าจะถ่ายคลิป ว่าจะถ่ายตอนตำแจ่ว แต่ว่าสุดท้ายมันก็ เป็นแบบนี้ทุกคน น้องตุ๊ก ทีแรก น้องตุ๊กกะปะให้มันได้ฮอด ทีแรกน้องตุ๊กเองกะปะให้ นึกว่ามันเป็นเพราะว่าอีหยังสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าตอนนี้มันค้างเป็นแบบนี้เลยทุกคน มันบ่สามารถเฮ็ดหยังได้เลย กลุ้มใจมากเลยทุกคน โอ้ ตายแล้ว เพราะว่าน้องตุ๊กใช้โกโปรถ่ายไง แปลงจั่งใดก็บ่ได้ทุกคน มันเป็นคือของไอ้อู้ ต่อของไอ้อู้เพเลย ต่อของไอ้อู้เพแล้วไปซื้อใหม่เลย โอ้ ขึ้นสิลูก โอ้ ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ ทุกคน มันก็เป็นแบบนี้ น้องตุ๊กพยายามแปลงทุกวิถีทางนะทุกคน แบบถ่ายไปบนหนึ่งแล้วมันก็ดับสินะทุกคน ดับแล้วมันก็ค้าง ค้างแล้วก็ดับสินะ ถ่ายไปแล้วก็ดับ ตายคัก โกโปรเพแล้ว อันนี้เห็นของไอ้อู้เป็น ไอ้อู้ก็จนได้ซื้อหน่วยใหม่เลย ทุกคน นี่มันก็ขึ้นแล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาบีบเปิดก่อนจึงถ่าย โอ้ย ได้ให้ในทอด มันบ่ขึ้นอีหลีทุกคน ปกติสิบีบถ่าย แต่ว่ามันก็ถ่ายบ่ได้ <gasps> หมดคำสิเว้าแล้ว มันก็เป็นแบบนี้ <laughs> อันนี้น้องตุ๊กใช้โทรศัพท์ถ่ายอยู่ แต่ว่า เป็นหยังมันคือเป็นแบบนี้ โอ้ หมดคำสิเว้าเลย เครื่องโกโปรตัวเดียว มันบ่ทันฮอดปีซ้ำ ป้าบ่แกะอัน โกโปรเจ็บมือเบิด โกโปรเก่าของเฮา สุดท้ายมันก็จบไปด้วยดี ไม่บอกไม่กล่าวลาแม่เลยลูกเอ้ย ทำไมลูกทำกับแม่อย่างนี้ <sighs> เป็นจั่งใดดีทุกคน น้องตุ๊กเข้าไปเบิ่งยูทูบทุกอย่างแล้ว แต่ว่ากะมันบ่ได้ <sighs> เฮ็ดจั่งใดดีบาดนี้ ตอนนี้ฮ้อนมากนะคะ โกโปรมันเป็นหยังบุ อ้าย ตาย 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 ถ่ายคลิป เครื่องโกโปรเนี่ย FC ซื้อให้แต่โดนพู้นนะทุกคน ราคามัน 6 ล้านปลายพู้นแหละ แต่สุดท้ายมันก็สิมาพังแบบนี้ติ <laughs> ตายแล้ว ลูกแม่ ฟื้นสิลูก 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 ทำไมไม่ฟื้น โอ้ย เบิดคำสิบรรยาย เบิดคำสิเว้าแล้ว เมื่อยเลยทุกคน อ่อนล้า อ่อนเพลียในการทำคลิปเลยมื้อนี้ โอ้ย ตายแล้ว เหอะ <laughs> ทุกคนเบิ่ง มันบ่ฟื้นเลย ตื่นสิลูก มันจะซวยอะไรขนาดนี้วะ มันคือเจอแต่เรื่องแท้ ลูกแม่ ตื่นสิลูก โอ้ย ลูกแม่ตื่น ทุกคน แต่ว่ามันได้คลิปบ่ คือถามว่าแบตมันหมดหวา แบตมันก็บ่ได้หมดเด้อทุกคน เพราะว่าน้องตุ๊กหากะสากมาเต็ม ตอนเปิดขึ้นมาทีแรกก็ถ่ายได้หั้นแหละทุกคน ตั้งว่า 95% ทุกคน แบตเป็นสีเขียว เมมก็โอเคทุกอย่างเลย แต่ว่ามันเป็นเปิดๆ ดับๆ มันเป็นแต่มื้อก่อนพุ้นเนาะทุกคน แต่ว่าน้องตุ๊กเองก็บ่เอะใจอีหยังดอก เพราะว่าพอมาเบิ่งแบบนี้แล้วก็คิดถึงตอนโกโปรของเอื้อยอู่โตนั้นเนาะ มันเป็นคือแบบเดียวเลย แล้วมันก็เป็นคือของโกโปรของเอื้อยลี่อีก กลุ้มใจหนักเลยทุกคน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในการถ่ายคลิปของน้องตุ๊กก็คือโกโปร อ๋อ ใช้โทรศัพท์ถ่ายมัน ภาพมันก็สั่นนะ เฮ้ย ทุกคนทำไงดี ใครมีความคิดยังไงอ่ะ ช่วยบอกเลย ตายแล้ว ใครมีความคิดแบบใดก็ช่วยบอกแด่ ตายแล้วทุกคน ทุกอย่างมันก็ดีหมดนะทุกคน ทั้งโกโปรก็เต็ม เมมก็เต็ม ก็โอเคทุกอย่างทุกคน มันก็สากมาเบิดแล้วนะ สากมาอย่างดีแล้ว แต่สุดท้ายคือเป็นแบบนี้ ตื่นสิลูก ตื่นสิลูก ทุกคนรู้ไหม นี่น้องตุ๊กเรียกว่าลูกชายเลยนะเนี่ย ทุกคน แม่นไผที่แบบมีความคิดเห็นแนวใดก็บอกน้องตุ๊กมาแด่ อะไรจะแบบแย่ขนาดนี้ แย่มากๆ เลยนะคะ แดดฮ้อน <sighs> เบิดคำสิกินส้มต่อบ่ได้เลย ตั้งใจว่าจะถ่ายคลิปกินส้มแซ่บๆ <sighs> แต่ว่ามันก็เกิดแบบนี้ น้องตุ๊กบ่ฮู้สิแก้จั่งใดแล้วทุกคน เบิดทุกอย่างแล้ว ทุกอย่างก็คือโกโปรนี่แหละ แต่สุดท้าย <gasps> โคตรเสียดายเลย เสียดายชิบหาย กว่าจะได้โกโปรนะคะทุกคน โอ้ มันลำบาก <sighs> โอ้ ช่วงนี้ทำไมมีแต่ร้องไห้วะ เมื่อยทุกคน เมื่อยมากเลย โอเคทุกคน แต่จั่งใดก็อย่า น้องตุ๊กก็สิถ่ายคลิปกินส้มมาให้ทุกคนเบิ่ง เพราะว่าได้ตั้งใจว่าสิถ่ายคลิปกินส้มแล้ว ตั้งใจก็คือต้องตั้งใจ ต้องเฮ็ดให้ได้ทุกคน แต่ว่าโกโปรมันก็คือสิแบบใช้บ่ได้แล้วก็อย่า มันก็คือมีแต่ใช้โทรศัพท์ถ่าย ถ้าหากว่าภาพมันสั่นอิหยัง น้องตุ๊กก็ต้องขอโทษนำหลายๆ เด้อ ก็ภาพที่แต่เทื่อเวลาที่ถ่ายแล้วแบบมันชัดเจนก็คือโกโปรเนาะทุกคน แต่ว่าถ้าใช้โทรศัพท์ถ่ายนี่ภาพมันจะสั่นแฮง แต่ว่ามันก็เป็นอีหยังที่แบบโคตรเสียใจเลยทุกคน เพราะว่ากว่าสิได้มันมา น้องตุ๊กก็เก็บรักษามันมาอย่างดีนะ เอิ้นลูก เอิ้นลูกให้มันตลอดแม้ หรือว่ามันบ่มักชื่อลูกวะ <laughs> ประมาณนี้แหละ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปตำแจ่วแล้วก็มากินส้มกันเลยเนาะ เพราะว่าน้องตุ๊กตั้งใจไว้แล้ว แต่ว่ามันก็ต้องเฮ็ดต่อแหละ มันหยุดบ่ได้แม่ทุกคน มันต้องเฮ็ดต่อ โอเค เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ โอ้ ทุกคน คือน้องตุ๊กไม่มีกำลังใจแบบจะไปถ่ายคลิปต่อเลย บ่มีแฮงค่ะทุกคน แบบมันคิดหยังบ่ออกเลยทุกคน มันตันไปเบิดแล้ว แบบบ่กล้าสิเว้านำคลิปเลย กินส้มก็มีแต่น้ำตาไห้ออก ตำแจ่วแล้ว แล้วก็น้ำตาก็ไห้ออก ก็เลยแบบบ่ถ่ายดีกว่าซี้นะ มีแต่ไห้โพด ก็คือน้องตุ๊กพยายามแก้ทุกวิถีทางแล้วทุกคน น้องตุ๊กเองก็ไปเบิ่งยูทูบ เสิร์ชเข้ากูเกิล อิหยังเบิ่งทุกอย่างแล้วทุกคน แล้วก็เบิ่งแบ็คอิหยังมันก็บ่มีปัญหาเลย แต่ว่าน้องตุ๊กคิดว่ามันน่าจะมีปัญหากับตัวกล้องมันเนาะ น้องตุ๊กพยายามทุกอย่างแล้ว แต่มันก็บ่ได้เนาะ คือน้องตุ๊กก็ได้ถาม FC หรือว่าถามไผๆ ก็ว่าบ่ฮู้ มัน ไผก็ว่ามันน่าจะเป็นของเอื้อยอู่หั้น ของเอื้อยอู่หั้นก็เพแล้ว แล้วก็เพิ่นก็ได้ซื้อใหม่หั้น มันมีปัญหานะทุกคน มันเป็นของไอ้อู่หั้นเลย มันมีปัญหา นั่นแหละ จั่งใดวะ น้องตุ๊กบ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดเลยทุกคน แบบสิถ่ายคลิปต่อ สิถ่ายคลิปกินส้มต่อ มันกะบ่มีแฮงเลยซี้นะ มันก็เลยได้แต่นั่งเบิ่งมัน เนี่ย นั่งเบิ่งมัน ก็คือหาทุกวิถีทางแล้ว ก็คือตอนนี้แม่ก็ยังบ่ทันฮู้เทื่อ บ่ทันได้เว้าให้แม่ฟัง บ่ทันได้เว้าให้แบบแม่ฟัง เพราะว่าแม่บ่ได้อยู่เฮือนนี่ แม่ไปเลาะหลิ้นพุ้น น้องตุ๊กไปถามไผ ไผก็ว่า เออ กูก็บ่ฮู้ เสิร์ชเข้าเบอร์อีหยังมาแก้ก็บ่ได้ เพราะว่ามันเปิดบ่ขึ้น แบบคันโดนๆ เปิดถ่ายปึ๊บ แล้วมันก็ดับ ถ่ายขึ้นแล้วมันก็ดับซี้นะทุกคน น้องตุ๊กเองก็บ่ฮู้คือกันว่ามันเป็นอีหยังทุกคน เดี๋ยวถ้าไผมีแบบใดก็ ไผมีวิธีแก้อีหยังก็ช่วยบอกน้องตุ๊กแหน่เด้อ ก็ถ้าไผมักคลิปนี้ ก็บ่ฮู้ทุกคนสิมักบ่คลิปนี้จ้า ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ กดซับสไครบ์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กในคลิปต่อไปแหน่เด้อ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อ ก็คือต่อหน้าไปนี้ก็น่าจะได้ใช้โทรศัพท์ถ่ายเนาะ เพราะว่า นั่นแหละ โกโปรมันถ่ายบ่ได้ มันเป็นอะไรที่แบบโคตรเสียใจสุดๆ เลย เดี๋ยวลาทุกคนไปก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย